เห็ดค่ะเห็ด คอยเด้อคอยเด้อ มันมันมีอันจูมหลายเนี่ย นี่ค่ะนี่ สิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ทางพุ่น เด็กนี่เด็ก โอ้ยพี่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 โอ้ยดอกงามขนาด โอ้ยนี่ดอกนี่ดอก อ๋อ ดอกนี้ดอกนี้ เก็บก่อน เก็บก่อนดอกหนึ่ง อุ้ยเราต้องเอาอะไรมาจิ้มนะนี่ โอ้ยค่ะ อุ้ยมันต้องเปิด ต้องเปิดมันต้องเปิด นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน อุ้ยมาเก็บไว้นะ หลายแฮง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งทางพุ่นค่ะ ย่างไปทางพุ่นเลย นี่ ตะกร้าหน่อย เต็มนี่ก็เอา ใส่ละเห็นไหมนี่ นี่ค่ะทุกคน พี่ พี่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  นี่เด้ค่ะ อุ้ยแล่นมาจนจนหอบ <laughs> แล่นมาแบบหอบ นี่ค่ะนี่นี่ มาทางพี่ มาทางพี่ ยาวมาพี่เลยได้เนาะ นี่ค่ะนี่ ค่ะทุกคน ไหนไหน ว้ายจีจีเลยอุ้ย อุ้ยพี่น้องเอ้ย พุ่น พุ่น โอ้ย จีจีเลย อืม ดอกงามค่ะ เย้ ว้า พอได้เออมันดักมุนหรือวะ เจอกันตอนเขาก็บ้านบอก พุ่นค่ะพุ่น
มุน มุนอีหลี
พุ่นมันเนียบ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 พุ่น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  โอ้ย
มุนอีหลีแล้ว
อีหลีอีหลอปาด ปาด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  หลายแฮงพี่น้อง หลายนี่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  นี่ค่ะนี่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  เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ อุ้ย ต้องเอาไปเป็นหนาเนาะ นี่ค่ะ อืม งามเลยค่ะ นี่ข้างกันมานี่ ข้างกันมานี่ซุนแห้งบ่ได้ค่ะต้องเอาไปเป็นหนาเลยค่ะ เพราะว่า เป็นแพไปเลยเนาะเป็นแพเป็นทางไปเลย นี่ค่ะ อืม มาเก็บเห็ดซอยกันค่ะทุกคน นี่ นี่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  จุ่มๆเลย เอามาทางพี่บัดนี้ มาทางพี่ มาทางพี่บัดนี้ มาทางพี่ค่ะทุกคน มาทางพี่ ข้างทางเด้อค่ะนี่ ข้างทางย่าง ย่างไป ข้างทางข้างห้วยค่ะ ฟัง ฟังทางนี้ก็มี ฟังทางนี้ก็มีค่ะ ข้างทางข้างห้วยค่ะ อืม เปิดก่อน เปิดผ้าม่านกั้ง โอ้ย เปิดผ้าม่านกั้ง เปิดค่าการมองเห็น ด้วยเห็ดปวกงามๆ เด้อค่ะเด้อ เก็บเห็ดช่วยกันค่ะ พุ่น ผู้เพิ่นเก็บพุ่น <laughs> ผู้ถ่ายก็ถ่าย ขมักเขม้น อืม ขมักเขม้นในการเก็บขนาด ว้าย มาเบิ่งนี่นะ ห้องแห้งก็บ่ได้ เขาเจ้าสิมาเก็บนำ <laughs> ห้องแห้งก็บ่ได้ค่ะ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ นี่เด้ โอ้ย ตุ้มๆเลยค่ะทุกคน เปิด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  เปิดเปิดเปิด เปิดช่วยกัน เปิดช่วยกันนะมาเปิดช่วยกัน ว้าย โอ้ย มองนี่มองนี่มองนี่ แผนกเปิดเด้อ ทั้งนี้จะเป็นแผนกเปิด <laughs> แผนกเก็บอยู่ทั้งนั้น โอ้ย นี่ค่ะ งามขนาด มีอีกเด้อนี่ นี่นี่นี่มองนี่นี่แม่นเด้อนี่ แม่นแม่นเด้อนี่ ว้าย ข้างทางนี่ ข้างทางเลยค่ะ นี่นี่นี่ ข้างทางเลยค่ะทุกคน นี่ ว่าสิเขาไปถ่ายพงพุน เขาไปบ่ได้ค่ะ ต้องเก็บแถวนี้ให้มันแล้วซะก่อน อุ้ย สมพอลุงเพิ่นว่า เอาบ่เป็นเด้นี่ มันหลายแฮง มันหลายแฮง มันอัน ต้องเก็บเป็นหนาไปเลยค่ะเพิ่น โอ้ย มีสูงงามเลยค่ะทุกคน เด้ เนี่ย เนี่ย งามขนาดฮะ อืม คลิปนี้คลิปยาวเด้อค่ะ คลิปยาว เหยียบไปพร้อมบ่ ข้างทางเลยค่ะ นี่บ่กล้า บ่กล้าอัน เอาเท้าเข้าไปเลย เพราะว่าเขาย้านเหยียบเนาะ นี่ค่ะ หาก่อน อ่า ตรงนี้ไม่ว่าง ไม่ว่าง ค่ะทุกคน นี่ค่ะ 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 โอ้ย นี่ค่ะทุกคน นี่เด้ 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 เก็บเห็ดเด้อ เก็บเห็ดก่อนเด้อค่ะ น่าสิยาวไปพุ่นเลยค่ะ เห็นจอมปลวกอยู่ตรงนี้ น่าสิยาวไปพุ่นเลย เก็บ ขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะคะเด้อ ทั้งในพุ่นไปอีก ทั้งพุ่นค่ะ ยาวไปเลย ทางลง ลงห้วยค่ะ ทางลง อุ้ย สิเต็มคู่แล้ว สิเต็มกระคู่แล้ว ทางลงห้วยค่ะ ชึบ พอเฮาเก็บแถวนี้แล้ว เฮาก็จั่งสิมาเก็บแถวนี้ค่ะ มาเก็บแถวนี้ต่อไป ยาวมาใส่พี่ น่าสิมาฮอดทางพี่ แต่บ่ทันได้เปิดเบิ่งค่ะ ทางพี่ก็น่าจะมี อืม คลิปยาวแฮง ขอบคุณทุกคนที่รับชมเด้อค่ะเด้อ ฮะ ไสล่ะ จ้า อืม จิ้ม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 อืม เก็บน้อยๆอย่างนี้เลย โอ้ย ม่วนคัก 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 นี่จี้จี้อยู่ในนี่นะ อยู่ในดินน่ะ อืม
มันคาฮากไม้
อืม งามๆเลยค่ะทุกคน งามๆเลย แม่นเดะ หนึ่งคุ สองคุ สามคุอยู่ดอก โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปเก็บเห็ดก่อนเด้อค่ะ เหลืออีกหลายหมู่อยู่ มองหันมองหันกะแม่น มาเก็บกับอาค่ะ อืม ข้าแต่ว่าเพิ่นเก็บเต็มคุแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบาย